สาวสวยคนเก่งคนนี้นะคะ เรียกว่าปังไม่ไหวฮอตเกินต้านจริงๆสำหรับสาวอิงฟ้า วราหะนะคะ กับการจัดงาน The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน สอง ค่ะ ที่เรียกว่าโอ้โหมหาชนจริงๆ แฟนคลับเปย์หนักมากค่ะ ทั้งทองคำแท่ง ปราสาทเงิน กำแพงเงินสด พวงมาลัยเงินสด รวมๆแล้วกว่า สาม ล้านบาทด้วยกันค่ะ ซึ่ง Facebook ของบอสณวัฒน์นะคะ ก็ได้มีการถ่ายคลิปบรรยากาศในฮอลล์ก่อนที่จะเริ่มงานคอนเสิร์ตของอิงฟ้าที่มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะนำของขวัญมามอบให้ทั้งตุ๊กตา ดอกไม้แล้วก็ยังมีทองคำแท่ง รวมไปถึงเงินสดที่ทำเป็นรูปแบบต่างๆ อลังการสุดๆค่ะซึ่งบอสณวัฒน์นะคะก็บอกว่าแฟนคลับเปย์หนักมากเงินสดกว่า สาม ล้านบาทให้อิงฟ้าในงาน The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน สอง ทางด้านของเพจแฟนคลับอย่างเป็นทางการของสาวอิงฟ้าก็ได้แจ้งว่าจากบ้านหลักของอิงฟ้าทองคำแท่ง สิบ บาท ภาพเลเซอร์ที่เป็นภาพของพี่ฟ้านะคะจำนวนรวมๆเนี่ยประมาณกว่า สามแสน บาท ปราสาทเงินสดอีกจำนวน หนึ่ง ล้านบาท รวมๆทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามจุดหนึ่งห้า ล้านบาทด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณทุกยอด donate ที่ช่วยกัน donate ทองคำแท่งแล้วก็ปราสาทเงินให้พี่ฟ้านะคะ ทุกยอด donate มีค่ามากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ support พี่ฟ้าเสมอ และนอกจากทองกับปราสาทเงิน ยังมีกำแพงเงิน ปีกเงิน แล้วก็เงินที่ถูกทำเป็นรูปร่างตุ๊กตาต่างๆ ซึ่งมูลค่ารวมๆกว่า สาม ล้านบาทด้วยกันค่ะ